จอมเทพโอสถตอนที่ 45 ยังไม่กลัวตาย ระดับถัดไป จิตวิญญาณแห่งหอคอย ไปต่อไม่เป็นเลยเมื่อได้ยินเย่หยวนกล่าวเช่นนั้น หรือว่าเขาต้องการจะสอบระดับเทวาต่อจริงๆกัน ไม่นะ เขายังสติดีอยู่หรือเปล่า แม้ว่าการสอบระดับปฐพีก็ทำให้เขาเจียนตายอยู่แล้ว แต่เขาก็ยังต้องการจะสอบระดับเทวาต่อ เขาต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ ไม่ว่าใครจะโง่เพียงใด แต่ก็ไม่มีทางเลยที่จะไม่รู้ถึงความแตกต่างระหว่างอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณและอาณาจักรหลอมรวมวิญญา ความห่างชั้นของพลังมันแตกต่างกันถึงหนึ่งอาณาจักร เย่หยวนกัดฟันตนเองด้วยความเจ็บปวดและสูดลมหายใจเข้าลึกๆ พร้อมตะโกนออกมาว่า นี่ท่าน ท่านไม่คิดจะรักษาข้าจริงๆหรือไง หากท่านยังไม่รักษาข้าต่อไป ข้าจะฆ่าตัวตาย พร้อมกับไปเรียกร้องกับทางสำนักโดยตรง คำพูดเหล่านี้ไปจี้ยังจิตวิญญาณแห่งหอคอย เจ้าเด็กเหลือขอคนนี้ เจ้านี้มันอัจฉริยะชัดๆ เขาไม่รู้จริงๆ แล้วเย่หยวนคนนี้คืออัจฉริยะหรือคนบ้าที่โง่เขลากันแน่ ทำไมคำพูดของเขาถึงเต็มไปด้วยความโง่เขลาแบบนี้กัน จิตวิญญาณแห่งหอคอยนั้นอยู่เหนือกว่าสำนัก ดังนั้นเพียงแค่สำนักเล็กๆ อย่างสาขาลัดฉินนะหรือจะสามารถทำอะไรเขาได้ เขาอยากจะหัวเราะออกมาทันทีที่ได้ยินคำพูดแบบนั้น แต่เขาก็ยังรักษาอาการบาดเจ็บของเย่หยวนให้ จิตวิญญาณแห่งหอคอยวางมือเบาๆ ร่างกายของเย่หยวนก็ถูกฟื้นฟูจนหายดีในทันที แม้เย่หยวนรู้สึกได้ถึงลมปราณที่ถูกฟื้นฟูจนเต็ม เขาก็ยิ้มและดีใจจนเผยหลุดปากออกมาว่า ฮ่าฮ่าฮ่า อยู่ในโลกแห่งความฝันมันก็ดีแบบนี้แหละ ไม่ว่าจะเจ็บปวดสาหัสเพียงใดก็สามารถทำให้หายได้ในพริบตา ทันทีที่หอคอยจิตวิญญาได้ยินคำพูดของเย่หยวน เขาก็ตุกคิ้วขึ้นด้วยความสงสัยและจ้องหน้าเย่หยวนพร้อมกับถามขึ้นมาว่า เจ้ารู้ได้ยังไงว่าที่นี่คือโลกแห่งความฝันกัน เจ้าจำได้เลยว่าข้าเคยบอกเจ้าว่าที่นี่คือโลกแห่งความฝัน ดังนั้นเจ้ารู้ได้อย่างไรกัน เย่หยวนกรอกตาไปมาและแสร้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง พร้อมกับกล่าวออกมาอย่างซื่อๆว่า นี่ท่านถูกสติปัญญาของข้างั้นหรือ หากที่นี่ไม่ใช่โลกแห่งความฝันแล้ว ทำไมท่านถึงเสกดาบออกมาได้ รวมไปถึงเหล่าทั้งนักสู้ทั้งนั้น หลังจากที่พวกเขาตายไปจู่ๆร่างของข้าก็หายไปเฉยๆ แล้วจะให้ข้าคิดอย่างอื่นอีกหรือ ท่านเป็นถึงผู้ดูแลข้า แต่ทำไมถึงกล่าวดูถูกเช่นนี้ หลังจากจบการสอบไปครานี้ ข้าคงต้องรายงานให้สำนักซะแล้วสิ จิตวิญญาณแห่งหอคอยรู้ดีว่าที่เย่หยวนกล่าวออกมานั้นไม่เป็นความจริง แต่เขาก็ไม่ต้องการที่จะเถียงเย่หยวนต่อไป ไม่ว่าเจ้านี้จะมีนิสัยแย่แค่ไหน แต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับสำนักแดนวูที่มีอัจฉริยะเพิ่มอีกคนหนึ่ง เจ้าต้องการท้าทายการสอบระดับเทวะงั้นหรือ ท่านคิดว่าข้าพูดเล่นงั้นหรือ เย่หยวนกรอกตาไปมาพร้อมถามกลับ ดี หากเจ้ามีความกล้าเช่นนี้ แม้ว่าความบาดเจ็บที่เจ้าจะได้รับมันจะรู้สึกจริงๆ แต่เมื่อเจ้าตายไปในโลกแห่งนี้ มันไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะตายในโลกแห่งความเป็นจริงไปด้วย ข้ารู้แล้ว ข้ารู้แล้ว ท่านหยุดพูดและส่งข้าไปให้หรือได้หรือยัง ข้ากำลังรีบ เย่หยวนตอบกลับด้วยความใจร้อน ได้หากเจ้าต้องการ วิญญาณแห่งหอคอยได้เผยยิ้มบางๆขึ้นพร้อมกับเรียกนักสู้ทั้งห้าขึ้นมาอีกครั้ง แต่สิ่งที่แตกต่างกันจากครั้งก่อนคือทั้งห้าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเย่หยวน ดูทรงพลังอย่างมาก เนื่องจากระดับพลังที่ก้าวข้ามไปยังอาณาจักรหลอมรวมวิญญาไปแล้ว ภายนอกหอคอยมายามันเต็มไปด้วยเสียงของผู้คนที่พูดกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสนั่นหวั่นไหว ปะ เป็นไปได้อย่างไรเขาทำมันได้ เจ้าเห็นเมื่อครู่นี้หรือไม่ เขาได้สร้างลมพายุภายในฝ่ามือเดียวเท่านั้น แล้วหลังจากนั้นทุกอย่างก็จบลง เขาทำได้อย่างไรกัน เย่หยวนสามารถสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาได้จริงๆ ในตอนนี้เขาคือลูกศิษย์ระดับปฐพีที่มีพลังต่ำที่สุด ตั้งแต่ก่อตั้งสำนักดานวูขึ้นมา และเขาก็ยังเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์มากที่สุดอีกด้วย ทั้งหมดนี้ข้าไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ที่ผ่านมาเขาแกล้งทำตัวเป็นขยะมาโดยตลอดในอดีต ไม่น่าเชื่อจริงๆ เหล่าศิษย์ที่อยู่ด้านนอกของหอคอยจิตมายารู้สึกภูมิใจอย่างมากที่พวกเขาได้มาในช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ แต่พวกเขาก็ต่างไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นอะไรกันแน่ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขายังเป็นแค่ขยะเย่หยวนผู้อยู่อันดับสุดท้ายในสำนักอยู่เลยแท้ๆแต่เพียงไม่นาน อันดับของเขาได้ทะยานขึ้นสูงอันดับบนอย่างรวดเร็ว และในตอนนี้ก็ยังได้กลายเป็นศิษย์ระดับปฐพีอีก ความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้ในตัวของเย่หยวนภายในเวลาไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ หากเหล่าศิษย์ในสำนักดานวูอยู่ในภายนอก พวกเขาคงถูกเรียกว่าอัจฉริยะ แต่หากเป็นภายในสำนักดานวู พวกเขาก็เป็นเพียงคนธรรมดาเท่านั้น และเนื่องจากผลของความสามารถของเย่หยวน จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าในตอนนี้เย่หยวนคือบุคคลตัวอย่างของพวกเขาที่ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจในการฝึกฝนต่อไป ฮั่นหยางยงมองไปยังภาพฉายพร้อมกับหัวใจของเขาที่เหมือนถูกสาปแช่ง เจ้าเด็กคนนี้กล้า ปกปิดพลังมาโดยตลอดงั้นหรือ เขาลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายจนประสบความสำเร็จ และดูเหมือนว่าในตอนนี้ที่สู้กับเฟ่ยหยางปิง เขาไม่ได้ใช้พลังถึง3จาก10ส่วนของเขาเลยด้วยซ้ำ ถัดจากฮั่นหยางยงได้มีร่างทั้งสองมองภาพฉายอย่างกระวนกระวายใจ นั่นก็คือหวังหยวนและหลิวหลัวซุย ทั้งสองเพิ่งสอบผ่านและได้เลื่อนตำแหน่งยังระดับปฐพีมาหมาดๆ กล่าวได้ว่าในขณะที่ความสามารถของเย่หยวนอยู่ในระดับเดียวกันกับของพวกเขา เป็นไปไม่ได้ทั้งที่ครึ่งเดือนก่อนเจ้านั่นยังอยู่ในระดับหนึ่งอยู่เลยแท้ๆ แต่ภายในครึ่งเดือนหลังเขามีความสามารถเทียบเท่าข้าได้แล้วงั้นหรือ แล้วตลอดทั้งปีที่ข้าฝึกฝนอย่างหนัก มันเพื่ออะไรกัน เจ้าขยะเย่หยวนจะต้องมีเคล็ดลับอะไรบางอย่างเป็นแน่ ไม่งั้นเจ้านั่นไม่มีทางแข็งแกร่งได้ถึงเพียงนี้ ใช่ ต้องใช่แน่ๆ ไม่มีทางข้าจะต้องรีบกำจัดเย่หยวนทิ้งโดยเร็ว หวังหยวนไม่สามารถทนอะไรไหวอีกแล้ว เขาต้องการจะเรียกซูหยินหาวมาสังหารเย่หยวนในทันที ในวันนี้เขาได้คิดเรื่องสังหารเย่หยวนมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว และทุกครั้งที่คิดเขาก็ยิ่งเกลียดชังเย่หยวนอย่างมากขึ้น ทั้งที่อาทิตย์ก่อนเย่หยวนเพิ่งกลับมายังสำนักแห่งนี้ แต่ในขณะนี้เขากำลังยืนอยู่ในระดับเดียวกันกับหวังหยวนแล้ว เขาคิดได้เลยว่าหากเย่หยวนใช้ก้าวพริบตาขั้นสวรรค์รือลั่น ควบคู่กับคลื่นอาญาที่สองใส่ตัวเขา เขาจะสามารถรอดจากการโจมตีนั้นได้หรือไม่ เมื่อหวังหยวนคิดแบบนั้น ร่างกายเขาก็หนาวสั่นขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ เมื่อได้เห็นเย่หยวนเอาชนะนักสู้ระดับ 8 ทั้ง 5 คนได้แบบนี้ มันแสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีพลังโจมตีของเย่หยวนนั้นน่ากลัวเพียงไหน และความแรงระดับนี้มันสามารถปลิดชีพเขาได้เลย มีอะไรที่จะทำให้เขากลัวไปมากกว่านี้ไหม หวังหยวนค่อยๆเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ในขณะที่หัวใจเขาสั่นไปด้วยความกลัว หากว่าเจ้านี่ก็ไม่แน่ ในตอนนี้นักสู้ในชุดสีดำทั้งห้าได้ปรากฏตัวขึ้นแล้ว และในครั้งนี้เย่หยวนรู้สึกกดดันอย่างมาก แต่ความกดดันนั้นกลับทำให้เย่หยวนคันไม้คันมืออยากที่จะต่อสู้ขึ้น ในการทดลองระดับนี้จะไม่มีความเมตตาใดๆ ในทุกท่วงท่าทางการโจมตีของเหล่านักสู้นั้นล้วนหวังปลิดชีพเย่หยวนในทันที ครั้งนี้เย่หยวนจะต้องงัดพลังทุกอย่างออกมา เข้ามา เย่หยวนคำรามออกมาพร้อมกับมีลมปราณจำนวนมากปรากฏขึ้นอยู่บนฝ่ามือของเขา สักพักหนึ่งลมปราณทั่วร่างกายของเขาได้พุ่งสูงขึ้น มากจนเสียงเกลียวคลื่นลมขนาดใหญ่ล้อมรอบตัวขึ้นมา ลมปราณเหล่านี้ได้ฉีกแขนเสื้อของเย่หยวนจนขาดลุ่ย ดวงตาของเย่หยวนนั้นเต็มไปด้วยความกระปรี้กระเปร่าอย่างมากในตอนนี้ จิตวิญญาณมองไปยังฉากที่อยู่ตรงหน้าเขา ตกใจจนลืมหายใจครู่หนึ่ง พร้อมกับพึมพำตัวเองว่า เจ้าเด็กนี้สามารถใช้คลื่นอาญาที่8ได้งั้นหรือ ช่างมีพรสวรรค์ที่น่าทึ่งน่ากลัวเกินไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นตรงหน้าของจิตวิญญาณแห่งหอคอย ทั้งรูปแบบพลังและท่าทางของเย่หยวน มันเห็นได้ชัดว่านี่คือหาดคลื่นอาญาชั้นฟ้า คลื่นอาญาที่8 ทุกคนสงสัยว่าเหตุใดในวันประลองกับเฟยหยางปิง เย่หยวนถึงได้มาช้าเช่นนี้ ทุกคนต่างคิดว่าเย่หยวนกำลังฝึกคลื่นอาญาที่2อยู่ จึงเป็นเหตุให้มาสาย แต่จริงๆแล้วเขากำลังฝึกคลื่นอาญาที่8ต่างหาก ถึงทำให้เขามาสาย คลื่นอาญาที่8คือกระบวนท่าสุดท้ายในวรยุทธ์หัดคลื่นอาญาชั้นฟ้า มันคือกระบวนท่าสุดท้ายที่มีเขียนไว้ในหยกชิ้นที่เย่หยวนยืมออกมาจากหอพระคัมภีร์ คลื่นอาญาที่8นั้นมีพลังรุนแรงถึง16เท่าของพลังตั้งต้น และด้วยพลังนี้เย่หยวนจะสามารถก้าวข้ามอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณได้ง่ายขึ้น และสามารถก้าวไปได้ กระบวนท่าคลื่นอาญาที่8นี้คือไพ่ตายใบสุดท้ายของเย่หยวน เย่หยวนรู้ดีว่าที่นี่คือโลกแห่งความฝัน ดังนั้นแม้เขาจะตายมันก็ไม่มีผลอะไรต่อความเป็นจริง หลังจากสิ้นสุดคำรามของเย่หยวน นักสู้ทั้งห้าก็พุ่งโจมตีหวังจะปิดชีพเย่หยวนในการโจมตี ในเสี้ยววินาทีนั้นเย่หยวนได้ยื่นมือออกมาเช่นกัน บูม ทั้งสองฝ่ายเข้าปะทะกันอย่างรุนแรง มันรุนแรงซะจนสติของเย่หยวนค่อยๆเลือนหายไป ในที่สุดเขาก็พ่ายแพ้ให้กับการสอบระดับเทวะ เขาถูกสังหารเรียบร้อย ด้านนอกหอคอยจิตมายาได้มีเสียงพูดมากมายปรากฏขึ้นหลังจากการปะทะที่รุนแรงขณะนั้น